ตัวไหนดีตัวไหนเหมาะ EP 2 พามารู้จักกับ conference ตัวแม่ video bar แห่งยุค Poly Studio vs Jabra panacast 50 ตัวไหนใช้งานยังไง มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Annie Birds Eye View ค่ะ วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบข้อดีจุดเด่นของ Poly Studio และ Jabra panacast 50 เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะทราบว่าแต่ละตัวเนี่ยทำงานยังไง แล้วก็เหมาะกับห้องของทุกคนหรือเปล่า ตัวไหนเหมาะกว่ากัน มาดูกันเลย มาเริ่มกันที่ Poly Studio ตัวนี้เลยนะคะ video bar ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง 4K นะคะ แล้วก็ความกว้างของภาพเนี่ยอยู่ที่ 120 องศาเลยทีเดียวนะคะ เก็บหมดทุกคนแน่นอนห้องเล็กห้องใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย มาในเรื่องของการเชื่อมต่อบ้างนะคะ จริงๆ อย่างที่บอกเลยว่าตัวนี้ก็เขาก็คือเป็น USB base สามารถที่จะใช้ USB เนี่ยเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊ก PC แล็ปท็อปของเราได้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแน่นอน พอร์ตที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นพอร์ต Type C จะเป็นสายเฉพาะของเขานะคะ ที่เขาจะมีมาให้นะคะ แล้วก็จะมีสายแลนสายแลนเนี่ยเอาไว้สำหรับต่อไมโครโฟนนะคะ แล้วก็จะมี power นะคะ power adapter ก็จะมาในเซ็ตอยู่แล้วไม่ต้องกังวลค่ะ มาในเรื่องของเสียงกันบ้างนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปเลยนะคะว่าเขาเนี่ยเป็น video bar ก็คือ build ไมโครโฟนมาแล้ว ไมโครโฟนของเขานะคะ ระยะรับเสียงอยู่ที่ 3.7 เมตรค่ะ แต่กรณีที่ใครรู้สึกว่ากลัวจะไม่พอหรือว่ากลัวจะ cover ในห้องไม่หมดนะคะ สามารถที่จะเพิ่มไมโครโฟนได้อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า polycom Acoustic Clarify นะคะ เป็นของ Poly โดยเฉพาะเลยทำให้ตัดเสียง noise ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเสียงเนี่ยคมชัดสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งที่เราพูดไปหรือว่าฝั่งที่เขาพูดมานะคะ เพราะว่าสองข้างเนี่ยมีลำโพงทั้งคู่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็มีเทคโนโลยีเฉพาะตัวนะคะ ที่สามารถทำได้ทั้ง Group Framing แล้วก็ Auto Tracking Group Framing หมายถึงยังไงนะคะ Group Framing ก็คือว่ากรณีที่เรามีคนประชุมอยู่ในห้องแล้วเนี่ย2คน 3 คนก็แล้วแต่นะคะ กล้องจับอยู่แล้ว แต่ว่ามีคนที่ 4 คนที่ 5 คนที่ 6 เพิ่มเข้ามาเนี่ยตัวกล้องนะคะมันจะทำการซูมออกนะคะ เพื่อเก็บภาพทุกคนในห้องนะคะ ให้ครบหมดเลยค่ะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปกดรีโมทหรืออะไรเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ แล้วก็สามารถที่จะทำ Auto Tracking ได้ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยค่ะ กรณีที่เป็น Auto Tracking นะคะ ถ้าเราอยากจะ ให้กล้องเนี่ยมันเป็น pan หรือว่าเป็นซูมไปที่ใครนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้โหมด Auto Tracking ได้เลย ตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะทำการซูมเข้าไปเมื่อคนคนนั้นนะคะมีการพูดนะคะ มาในส่วนของการติดตั้งนะคะ จริงๆก็คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะอย่างที่เห็นว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะวางบนโต๊ะได้เลย ไม่จำเป็นต้องไป fix กับกำแพงหรืออะไร แต่กรณีที่เราอยาก fix เพื่อความสวยงามนะคะ เขาก็จะมีตัว wall mount มาให้นะคะ กรณีที่เราอยากห้อยกับทีวีก็ได้นะคะ ไม่อยากจะเจาะยึดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะ add on ตัว wall mount ของทีวีได้เหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่ Jabra panacast 50 ตัวนี้เลยนะคะ ความพิเศษของเขาเนี่ยคือมีกล้องทั้งหมด 3 ตัว video bar ตัวเดียวแต่ว่ามีกล้อง 3 ตัวอยู่ด้านในนะคะ ของเขาเนี่ยกล้องแต่ละตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 1.3 ล้านพิกเซลนะคะสำหรับความคมชัด เขามีเทคโนโลยีพิเศษนะคะที่สามารถนำภาพทั้งหมด 3 กล้องเนี่ย 3 เฟรมเนี่ยมาต่อกันโดยที่ไร้รอยต่อเลยนะคะทำให้เป็นเหมือนภาพเดียวกันเลย ดังนั้นเนี่ยภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 180 องศา เก็บหมดค่ะ กรณีที่เป็นห้องครึ่งวงกลม ห้องกว้างๆ อันนี้คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรื่องการเก็บภาพของกล้องตัวนี้ คมชัดระดับ 4K คือเยี่ยมค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของภาพเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีระบบการจัดการภาพแบบ AI ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทในการ zoom in zoom out หรือในการที่จะต้องซูมหาคนนู้นคนนี้เวลาพูดเลย อันนั้น no need ค่ะ ไม่จำเป็น เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาสามารถที่จะทำ virtual director ได้ ยังไงนะ virtual director ก็คือว่ากรณีที่มีคนพูดนะคะ เขาสามารถที่จะจับคนพูดได้เลย กรณีที่คนนั้นพูดแล้วมีการ move หรือขยับอย่างเงี้ย มันก็จะตามไปด้วย เท่านั้นไม่พอยังสามารถที่จะทำเป็น intelligent zoom ได้นะคะ intelligent zoom คือยังไง ก็เหมือนกับการจัด group framing เลยค่ะ แบบเดียวกันเลย กรณีที่มีคนที่ 4 5 6 เข้ามาเนี่ย ตัวกล้องนะคะจะวายออกนะคะ เพื่อจับให้ครบหมดทุกคน เท่านั้นไม่พอตัวนี้นะคะ กรณีที่ทุกวันนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีในเรื่องของโรคระบาดโควิด ตัวนี้นะคะสามารถที่จะเค้าจำนวนคนได้ นับจำนวนคนได้ว่า ถ้าสมมติว่าณวันนี้เราไม่อยากให้ห้องประชุมนี้เกินประมาณกี่คน เขาสามารถที่จะบอกได้เลยว่าจำนวนคนตอนนี้ อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว เราสามารถตัดคนที่ไม่จำเป็นออกไปได้นะคะ เพราะว่าเป็น new normal ค่ะ การประชุมแบบใหม่ มาต่อกันด้วยเรื่องของเสียงนะคะ เสียงตัวนี้ต้องบอกเลยว่าต่อไมค์เพิ่มไม่ได้ แต่ว่าระยะรับเสียงไกลมาก 8 เมตร 8 เมตรนะคะ ก็คือ 1 ห้องเนี่ย cover หมดแน่นอน ตัวนี้นะคะมีเทคโนโลยี beam forming นะคะ หมายถึงว่าเขาสามารถที่จะ beam เสียงคนในห้องเนี่ยเข้ามาในตัวนี้ทำให้เสียงที่ส่งออกไปเนี่ยคมชัดแน่นอน แล้วก็ด้วยความที่บอกว่า ระยะ 8 เมตรนี่คือไกลแล้วก็เก็บได้กว้างมากๆ no need ไมโครโฟนเสริมค่ะ มาในเรื่องของลำโพงนะคะ ลำโพงก็จะเป็น Boost Subwoofer แล้วก็จะมีตัว tweeter ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเสียงที่ออกมาจะนุ่มทุ้มนะคะ แล้วก็คมชัดอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงเรื่องการเชื่อมต่อนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นเลยว่าเป็น USB base ง่ายต่อการใช้งานมากๆ สามารถเสียบ USB กับ PC แล็ปท็อปของเราแล้วใช้งานได้เลยค่ะ Move ง่าย ติดตั้งง่ายนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมี wall mount มาให้เหมือนกันนะคะ สามารถที่จะทำเป็นเหมือนกับว่าตั้งก็ได้ หรือว่าจะ fix ก็ได้ค่ะ อันนี้ได้ทั้งหมดค่ะ เอาละค่ะ ก็พอที่จะทราบกันแล้วนะคะว่าตัวไหนทำอะไรได้บ้าง ฟีเจอร์ของแต่ละตัวเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาสรุปความต่างหรือความเหมือนกันเลยนะคะ ความต่างเนี่ยหลักๆเลยนะคะ ตัวนี้คือกล้องอยู่ที่ 180 นะคะ ตัวนี้ 120 นะคะ ไมโครโฟน ตัวนี้ระยะรับเสียงจากตัวเขาเองเนี่ยจะได้เยอะกว่า แต่ตัวนี้นะคะสามารถที่จะ add on ไมโครโฟนเพิ่มได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้ง 2 ตัวเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเสียงเลย ลำโพงเนี่ยดังทั้งคู่แน่นอน ความเหมือนกันคือเป็น USB ทั้งคู่นะคะ สามารถที่จะใช้กับแพลตฟอร์มใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Zoom Microsoft Teams WebEx นะคะ Blue Jeans Google Meet Anything ค่ะ ที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใน PC เรานะคะ สามารถไลฟ์ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยถ้าเกิด Certify จริงๆเนี่ยก็จะ Certify พวก Microsoft Teams หรือ Zoom นะคะ โอเค ถ้าให้แนะนำนะคะ แนะนำทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีความดี ความสวย ความอะไรเหมือนกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเอาอุปกรณ์ตัวไหนมาแนะนำ ต้องคอยติดตาม แต่อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ